บนเนื้อที่กว่า สี่ ไร่เศษบริเวณนี้คือที่ตั้งของศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์วิถีชุมชนหนองกระโดนมน ซึ่งเป็นเสมือนแหล่งผลิตอาหารที่ปลอดภัย ศูนย์ถ่ายทอดความรู้ของชาวบ้าน ในพื้นที่อำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรี แนวคิดเริ่มต้นของการเปิดศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์วิถีชุมชนหนองกระโดนมน เกิดจากการรวมกลุ่มของชาวบ้าน ที่กำลังเผชิญปัญหาสุขภาพ จากการมีสารปนเปื้อนในร่างกายการปลูกผักกินเองจึงเป็นแนวทางที่พวกเขามองว่าจะสามารถช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคนในชุมชนได้
แต่นี้ในเรื่องของปัญหาปัญหาก็คือว่าจากครั้งหนึ่งเนี่ยเคยไปเรียนรู้กับสมัชชาสุขภาพ ปรากฏว่าไปพบปัญหาก็คือมีสารเคมีอยู่ในร่างกาย ก็เลยไปเรียนรู้กับสมัชชาสุขภาพว่าเอ๊ะเราเราจะแก้ไขปัญหายังไง ก็บอกว่าจะต้องมีการปรับปรุงบำรุงดิน จะต้องมีการดูแล น้ำอากาศให้มันบริสุทธิ์
และกว่า สิบ ปีของการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ พร้อมการถ่ายทอดความรู้นี้ให้กับชาวบ้าน เกษตรกรที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ภายในศูนย์แห่งนี้ ซึ่งมีการสาธิตการปลูกพืชปลอดสารพิษ และการเลี้ยงสัตว์ ส่งผลให้ความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่นี่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
จากในส่วนที่ชาวบ้านไม่รู้เขาก็รู้แล้วก็จะ ก็คิดว่าถ้าเขากลับไปเนี่ยน่าจะมีการเอ่อเลี้ยงสัตว์ปลูกผักมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเขามีช่องทางในการจำหน่าย แล้วก็สามารถลดค่าใช้จ่ายของครอบครัวได้นะคะ
อีกหนึ่งตัวอย่างของความสำเร็จจากการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ หลังผ่านการเรียนรู้จากศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์วิถีชุมชนหนองกระโดนมน ทุกวันนี้ครอบครัวของนางบุญมีกาลภักดี มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และยังมีสุขภาพแข็งแรงจากการปลูกผักกินเอง
ก็ประหยัดอยู่จ้ะแบบเวลานั่นมาเราก็เอาไปกินกับน้ำพริกอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยได้ซื้อกับข้าวสักเท่าไหร่จ้ะ
อืม
คนงานมาช่วยเก็บก็เอาผักเนี้ยไปกินได้จ้ะไม่ไม่ได้ซื้อได้ขายกันนะจ๊ะให้กัน
ครับ เราคิดว่าการใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราอยู่ได้ไหมครับ?
ก็อยู่ได้จ้ะ ถ้าเราไม่ฟุ่มเฟือยก็อยู่ได้
จากปัญหาสุขภาพก่อเกิดความร่วมมือของชุมชน ได้สร้างวิถีแห่งการแบ่งปัน การเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ชาวหนองกระโดนมน ทีมข่าว บี อี ซี News Tonight รายงาน